สภาพคือเยินจากการที่ดูซีรีส์
เย่
EP 14 จบไป
เยินมากแบบผมแบบไปหมดแล้ว
ใช่ โอเค คือเมื่อกี้เราอ่ะไม่ได้พูดเรื่องไอ้นี่เนาะ คือฉันก็เลยบอกว่าเดี๋ยวคอนเสิร์ตคู่มันมาแล้ว
อ๋อที่ 25 ตุลา
ใช่ 25 ตุลาสรุปแล้วสถานที่ก็คือ Impact นะคะทุกคน
มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้ว
ใช่
คือแบบคอนแรกมันที่
Thunder Dome ค่ะ
เทอร์เดอร์โดมที่นี่ก็ต้องอิมแพคก็ถูกแล้ว
เออ เป็นที่ Impact เนาะ แล้วก็แบบผังอะไรเงี้ยออกแล้ว แล้วก็ราคาอะไรเงี้ยมาแล้วใช่ไหม
<coughs> ไปดูกันได้
ฉันว่าอาจจะมี2รอบ
คือเขาบอกพี่ซีบอกว่าจะหมดไหม
โอ้ยพี่ซี
เออจริงๆมันหมดแล้วมันก็ต้องเพิ่มวันด้วยซ้ำก็แบบวันที่6กันยา
ใช่ 6 กันยานะคะ ตอนเที่ยงเนาะ
ใช่ ตอนเที่ยงตรงที่ออทิเกต
เออตอนเที่ยง ที่ ออทิเกตใช่แล้ว
หรือว่าจะไปซื้อ หรือจะไปกดที่เซเว่นก็ได้
เซเว่นเลยก็ได้
<coughs> แต่นี่แนะนำว่ากดที่เซเว่นนะถ้าบ้านใครใกล้เซเว่นอ่ะ
ขอให้ได้ขอให้ได้ขอให้โดนนะทุกคน คือวันที่ 25 ตุลานะคะ โปรโมท ไอ้แค่เหมือนถึงว่าภาพปกที่มาคือดูแบบ
ดูโต
มีการยิงธนูอะไรอย่างเงี้ย มันน่าจะแบบ
ดูโตขึ้น
มีอะไรที่แปลกใหม่ มันเป็นชื่อคอนเสิร์ตอะไรนะ Crazy Love อะไรสักอย่าง
Crazy
จำไม่ได้อีกแล้ว
Crazy in Love Crazy in Love ปะ
I'm sorry ใช่
ใช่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 
Crazy in Love
Crazy in Love ZeeNuNew Second Concert
และคิดดูแบบความหมายของคำว่า Crazy in Love อะ มันจะแบบ
ก็คือเขาสองคนนั่นแหละ ความหมายมันตรงตัว
เฮ้ย แบบเหมือนธีมและคิดว่าธีมน่าจะเป็นสีแดงนะ
แค่อันแรกอะ
เพราะมันแบบ
ไม่แกเข้าใจปะอันแรกอะ Another Life อะ มันก็คือแบบ เข้าใจไหม เออ นี่คือแบบ crazy love crazy in love เขาไม่ได้หมายถึงเรานะ เขาหมายถึงเขาสองคน
เขาสองคน แล้วเธอแบบคอนเสิร์ตแล้วคอนเสิร์ตแล้ว
เราอะไปเป็นสักขีพยาน
แล้วแบบมันต้องยังไงวะ มันขอเป็นแฟนหรอ
เอ
อย่างนี้หรอ
อ ไม่ใช่ค่ะ ขอแต่งงาน
ไม่เกี่ยวอะไรงานสักอย่างก็คือมาลดีฟ ฉันคิดว่าในขอแต่งงานมันคือมาลดีฟแต่อันนี้มันต้องทำอะไร
พี่ซีว่าจะคิดมาก
พี่ซีมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยอ่ะเซอร์ไพรส์อ่ะ
พี่ซีเขาอาจจะคิดว่าอ๋อพี่ซีว่าขี้เขินนี่หว่า เขาก็ต้องบอกสองคน
สองคน โอเค แต่วันนี้เราอ่ะจะ
เราจะมา react
แต่อันเนี้ยแต่คลิปเนี้ยจะ react เพลงข้ามฟ้าไม่ใช่
ฟ้า
ฟ้าที่เคียงเธอ มัน
เออ
เหมือนกับ
เป็น OST
ข้ามฟ้าเคียงเธอ
เป็น OST ของข้ามฟ้าเคียงเธอ
เมื่อกี้แหละค่ะที่เราดูไปแล้วก็คือมันมีเพลงที่ร้องคู่กัน
ฟังเลย
ไปดูอันนี้เป็นแบบ Official MV ก็คือขอฟังเต็มๆ
เพราะเขาบอกว่าเพราะมาก ไป เพราะยัง
ตั้งแต่ intro ขึ้น
<coughs> น่ะ สวยเลยทีนี้ เห็นปะล่ะ แต่ขึ้นมาพี่ซี ไม่ใช่
โอ้โหู
ห
โอ้โห
ห
ชุด
ู
อ๋อ ภาพจากซีรีส์เหรอ
ชุดอะ
นี่แบบตอนแรกที่เจอกันเลย
ไม่ชอบหน้า โอ้โห ชุด
ถ่ายที่ว่างเหรอ
ไม่ อันนี้ชุดแต่งงานค่ะ
รู้ใช่ไหมตอนนี้
โอ้โห
มันคือเวลาที่ดีที่ได้มีเธออยู่ข้างกัน
จะเห็นตาปะ บล็อกตา สวยมาก
เห็นมันไหมบนฟ้า
เสียงน้องนิวเนาะมันแบบ
ฉันรู้ว่าเราจะพากันลอย
มาแล้ว
มาแล้วเจ้าบ่าวหนูมาแล้วลูกอยู่ข้างหลัง
ล่องอยู่ บนนั้น ใช่ไหมคนดีไม่มีวันจะหายไป
โอ้ย
เชี่ย
พี่ซีหล่อ
โคตรหล่อ
คนคนนั้นที่
มาก
มาก
เคียงเธอไกล
อุ้ยคิดถึงอ่ะคิดถึงอ่ะ
คือฉัน เป็นสิ่งเดียวที่สำคัญ
เฮ้ยเหมือนกระซิบอ่ะ
พี่ซีเหมือนอะไรรู้ปะ
เธอเท่านั้น
เจ้าชาย
ที่มีกันเสมอ
แล้วชุดน้องนิวอ่ะ
แค่ ฉันได้รักเธอใน
อุ้ยฉันชอบอันนี้อะฉันชอบท่อนนี้อ่ะ
ตอนนี้ แค่เท่านี้ขอมีแต่เธอ แค่เธอในหัวใจ
เฮ้ยมันก็ร้องได้นะ
แม้ โลกเปลี่ยนและเวียนหมุนไปให้ฉันจับมือเธอเอาไว้
เพลง zeenunew
หล่อมากไอ้เหี้ยเอ้ย
ผ่านคืนและวันที่ดีร้ายเรื่อยๆไป
แกดูบล็อกตา แกดูบัตร
ถึงฟ้าที่เคียงเธ
อืม
โอ้ยเหมาะสมไป
อ
ดูชุดมึงดูชุดลูกสิวะ
ปะ เออซีทูอ่ะ
มันแบบ
เธอรู้ใช่ไหมอะไรที่ทำให้
หล่อ
ไม่ฟังเพลงอ่ะ
ท้องฟ้านั้นดูสวยงา
ฟังอยู่
ม ก็เหมือนที่ฟ้าสีครามสะท้อนในทะเลอันกว้างใหญ่
ฟังท่อนฮุก
ก็เหมือนที่เธอและฉันนั้นมีกัน
การแบ่งท่อนร้องคือถูกต้อง
แค่นี้ก็พอแล้วฉัน
อืม
ที่มือของเรามีกันไว้ใช่ไหมคนดี
โอ้ย
ไม่ใช่คนดีโอ้โห
มี วันจะหายไป
อ๋อไม่เล่นกับ
อ๋อโอเคไม่เล่นกับเรา
คนคนนั้นที่เคียงเธอไกลคือฉัน
เราเป็นผ้า เขาจับเรา
อุ้ยน่ารัก
เป็นสิ่งเดียวที่สำคัญ
โอ้ย อุ๊ยอันนี้หล่อ
เธอเท่านั้น
อันนี้หล่อมาก
ที่มีกันเสมอ
แว่นมานี่มา
ไอ้หนุ่มแว่นมานี่มา
ฉันได้รักเธอ
เออ
โอ้โห
ในตอนนี้
พรีเวดดิ้ง
ออกมาจากกรอบรูป
แค่เท่านี้ขอมี
นี่ฉันชอบท่อนฮุกจังเลยอ่ะ
สวยสวยมากสวยมากมาทัดหู
หัวใจ
สวยยันหูอ่ะ
แม้โลกเปลี่ยนและเวียนหมุนไปให้
ไอ้ตอนนี้ก็ข้างรักจังเลยวะ
เออ
ฉันจับมือเธอเอาไว้
เอาจริงปะ
ผ่านคืนและวัน
อุ้ยคิดถึงอ่ะตอนนี้เราฟินกันจะตายอ่ะกิฟ
ถ่ายพรีเวดดิ้งเหรอ
ดังฟ้าที่เคียงเธอ
แค่เขาขี่ม้าเราก็ฟินละ เช
โอี่้ย
ย อันนี้คือแบบ
คือแบบ
เข้าใจปะ
ผู้ชายมันรักมากเลยอ่ะ
แก อันนี้คือชีวิต
โอ้ย presentation เนาะ
ก็ใช่ไง มันคือ presentation
เปลี่ยนไปไหนนี
อุ้ย
่ นี่กูว่าแล้ว
ชีวิตหลังแต่งงาน
ชุดกิฟชุดไอ้นี่ชุด
แค่ฉันได้รักเธอในตอน
อ๋อ ชุด
พูดอะไร
นี้
ชุดที่กินข้าวที่บ้าน
แค่เท่านี้ขอมีแต่เธอ
นี่น่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะปึ๊กปึ๊ก
ไม่ฟังเพลงเปลี่ยนเร็ว
โอ้ยโอ้ยรักกันมากเลยอ่ะ
ผ่านคืนและวันที่ดีร้าย
โอ้ย ถ้าแต่งงานก็ใช้อันนี้ได้
ได้อนุญาต
เคียงเธอ
อันนี้ก็ใช้ได้พี่อนุญาตแล้ว เชี่ยซีรีส์
ไม่ต้องถ่ายใหม่
จูบเลย แบบ
ฉันชอบท่อนฮุกอะฉันชอบท่อน
แบบ อย่างนี้เลยได้ปะ
เหมือนตอนนอนแล้วอย่างเงี้ยที่ชิวจุ๊บหัวเมื่อกี้
ไม่มี
แค่
หวัง
โอ้ย
zeenunew ค่ะ
โอ้ย พี่แอมไหม
โอ้ย ไม่เห็น
ไม่ทัน
แม้โลกเปลี่ยนและเวียนหมุนไปให้ฉันจับมือเธอเอาไว้
อ๋อพี่ปีน
ผ่านคืนและวันที่ดีร้ายเรื่อยๆ
เออแต่ทำนองก็ดูเป็นพี่ปินอะ
ดังฟ้าที่เคียงเธอ
โอ้ยพี่นัน น้องนิน
อ้าว
จบ ฉันชอบท่อนฮุกอะท่อนฮุกมันคือดีมากๆเลยอะคือเสียง
มันจบไวไปเอาจริง เพราะว่ามันเพลินอะเข้าใจปะ
โอ๊ยขาฉันยืดไม่ได้
แก
คือเสียงตอนท่อนฮุกคือการที่เขาประสานเสียงแล้วแม่งแบบ
คือพี่ซีเสียงต่ำ
ใช่อ่ะมันใช่อ่ะชอบอ่ะ
แค่เสียงก็เหมาะสมแล้วเอาอะไรอ่ะ
ชอบอ่ะ
เออชอบเหมือนกัน ชอบพี่ซีเหมือนกันชอบน้องนิวด้วย
เป็นสิ่งเดียวที่สำคัญ เธอเท่านั้น
แว่นมานี่มาแว่นมานี่มา
มีกันเสมอ แค่ฉันได้รักเธอในตอนนี้
โอ๊ย
แค่เท่านี้ขอมี
เนี่ยอันเนี้ย
สวยไปไหนวะ สวยให้แฟนดูอะเข้าใจปะ
หมุนไปให้ฉันจับมือเธอเอาไว้
คือไม่ว่าโลกมันจะอะไรแล้วเราจับมือกันอ่ะ
แกจำได้ปะว่าตอนนี้เราอยากเป็นหมา
ใช่จำได้ โอ้ยมันดีจังเลย
สวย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  สวยมาก
เนี่ยมันแบบมัน
ฉันชอบที่แบบนูนิวไม่ตัดหางเต่าเนี่ยออกไปอะเข้าใจปะ คือมันสวยมากอะ ดูดิ
แค่ฉันได้รักเธอในตอนนี้ แค่เท่านี้ขอมีแต่เธอ
คือจะร้องเพลงอะไรก็ดูเป็นzeenunew ไปหมดเลยวะ
แม้โลกเปลี่ยนและเวียนหมุนไปให้ฉันจับมือเธอเอาไว้ผ่านคืนและวันที่ดีร้ายเรื่อยๆไป
คือแม่งเป็นเพลงแบบ
ดังฟ้าที่
ความหมายมันคือแบบ
เขาดูโตมาก
มันแยกจากอย่าง
เพลงอะดูโตมากเลยอะแบบ จากที่รักที่รักอะมาเป็นอันเนี้ยมันทำให้ดูแบบเขาดูโตมากเลยเนาะ แกดูค่ะ
มันเหมาะสม
แกดูการกรีดอายไลเนอร์ตรงนั้น มันแบบ คมมาก
คำว่าไม่เหมาะสมอะให้ชลันพูดคนเดียว
จริง
ตอนนี้ แค่เธอมี
โอ้ยมันลูกหัวอะไรอ่ะ
เธอในหัวใจ
จริงๆมันมีจุ๊บด้วยแต่เขาตัดออก มันจะเขินเกิน
ให้ฉันจับมือเธอเอาไว้
มันสวยอยู่แล้ว ดู บล็อกตาฉ่ำมาก
ฟ้าที่เคียงเธอ
มันฟินแหละ
มันดีอ่ะเพลงนี้มันดี
เออ
มันเหมาะกับ น้องนินกับพี่รันจริงๆเพลงเนี้ย
ไม่มันเหมาะกับzeenunewด้วย มันเหมาะกับการ
ผ่านเรื่องร้ายๆแบบผ่านเรื่องร้ายๆไปด้วยกัน อ่ะโอเคทุกคนไปฟัง
มันเหมาะกับงานแต่งงานมันเหมาะกับงานแต่งงานด้วย
ที่ DMD Music นะแล้วก็อีกทีหนึ่งนะ25 ตุลาแต่ว่ากดบัตร6 กันยาเที่ยง
เที่ยงที่ออดิเกต
ใช่
อย่าลืมมากดบัตรกันนะคะขอให้ได้ทุกคน
รวมถึงเรา
มันกี่ที่อ่ะ ใน
มันประมาณ12,000ป่ะ
15,000ป่ะ
12,000หรอ
ไม่รู้อะจำไม่ได้
แล้วอยู่ที่ว่าเขาจะจัดข้างล่าง
แบบไหนเออเพราะมันเป็นรูปหัวใจ แต่เห็นเขามีพื้นที่เยอะอยู่เนาะ พยายามเขาทำพยายามให้มีพื้นที่เยอะ
โอเคบ๊ายบายนะ
บายบายบายข้ามฟ้าด้วย
อีกรอบ
อีกรอบหนึ่ง